ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็จะไปตามหาคนขายกุ้งนะคะ คนขายกุ้งเพิ่นบอกว่าเลขเด็กน้อยบอกนะคะ บอกมาถูกสี่งวดซ้อนนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ห้านะคะ เลขหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ
สองงวดว่าหันเพิ่นให้เอียงกดล่ะ
หมดเอาหามาเขา
งวดว่าหันมาเข้า
หนึ่งสองนั่นล่ะ
หนึ่งสองถ่ายมันสี่สี่หนึ่งสองเตะ
อืม
เออ
โอ้อยู่นี่นี่สิมีเลขคนขายเตียงกับคนขายกุ้ง
อืม
ส่วนมากผู้ใดแม่นก็กันมัน
ห่วยพวกขายเตียง
กับพ่อใหญ่ขาย
เตียง
น่ะเนาะ
เตียงนั่นเดี๋ยว
คนขาย
เตียง
ขายเตียง
เตียงแต่ว่าคนขายกุ้งกับเขาอยู่โดนๆเที่ย
จัก
โอ้พวกคอยเขาหรอก
ว่าใครเขา
ขายกุ้งมาเขาเขาจักเยอะคนถือเลขต้นถือ
งวดว่าหันเพิ่นเขาสี่หกสองงวดว่าหันเพิ่นให้ให้มาก
เรียวอันเตียงมันก็บ่คอยมาบ่คอยมาตลอด
อืม อืม
งวดว่าหันเพิ่นให้สิบสองมันเลยบ่เขา
สันเฮาบ่ติดต่อเขาเขาก็บ่เอามาให้
คันเฮาบ่ติดต่อ
มันมาออกสิบเอ็ด
สันโทรไปหาเขาขอนำเขาเขาก็ให้อยู่
อื
แต่ว่าเขาบอกว่าบ่ให้ไปรบกวน
ม บ่หนูเห็น หนูเห็นพ่อไปขายกุ้งอะนะ ไปทางบ้านอันนั่นคือสิรู้จักคนหลายคือได้ยินว่าเด็กน้อยบอกเลขบ่ค่ะ
เออ
เด็กน้อยมาจากทางใด
โอ้ชัดๆแน่
เออก็อยู่บ้านนั่นแหละ
เด็กน้อยบ้านนั่น
เออ
เขาบอกถือจังหวัดแล้ว
บอกถึงสี่งวดแล้วงวดนี้มันบอกสี่ศูนย์ สี่ศูนย์
ป้าดบอกถือสี่งวดแล้ว
เออ นี่แหละงวด ที่ห้า
ถ้าออกงวดนี้งวดงวดที่ห้า
เอองวดที่ห้าแล้วเนี่ยสี่ศูนย์
ป้าดคือชัดเจนเพราะไงมันเด็กน้อยจักขวบ
โอ้ยก็จะอยู่ว่างอืมว่ามัน เจ็ดขวบหรือแปดขวบนี่ละ เจ็ดขวบแปดขวบนี่ละแต่พอได้ถามว่ามัน
เด็กน้อยผู้หญิงผู้ชายค่ะ
เป็นแบบ ผู้ชาย
อืม
มันบอกว่าญามันมาบอกเมื่อคืนนี่ว่าให้ซื้อสี่ศูนย์
อื
เออ
ม
ซื้อก็ซื้อแล้วตันซื้อสิซื้อ
อืมชัดเจนงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นบอกบนหรือบอกล่าง
เออ ส่วนมากมันจะมาบ่น
อ๋อส่วนมากถือซี่งวดนี่สิเป็นบน
เออ เป็นบน
วันนี้สี่ศูนย์หางเดียว
หางเดียวเลย
พอยังชื่อได้ยิน
ลักลอยหาใส่เอา
บอกคักปานนั่นติ
บอกคักปานนั่นแล้ว
ป้า
<laughs> ลักลอยสิไปเอาหยังขัน
ถึงวันนี้ละ
ลักลอยหาใส่เอา
<laughs> อืม
แสดงว่าเพิ่นมั่นใจว่าเลขสี่ศูนย์นี่จะเป็นบนแม่นบ่ค่ะ
เออบน
อืมหนูเห็นพ่อไปขายกุ้งประจำน่ะจะรู้เรื่องรู้เรื่องอีหลีพี่น้องเอ้ย
เออ สี่ศูนย์
ป้าย่ำคักปานนั่นนะ เพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังหลายก็นี่
บอ
มีแต่ว่าเลขสามตัว
บอกบอกเท่านี้เลยบอกแกมนี่เลย
มีแต่ว่าเลขสามตัวหาใส่เอา
เออหาใส่เอา เห็นบอกว่า
อืม
ฝันเมื่อคืนยามันมาบอก
อืม
สี่ศูนย์มันนะ
ปาด
เออท่านนี้
ถ้าออกงวดนี้จะเป็นงวดที่ห้า
งวดที่หาแล้วงวดนี้
อืม พอได้น้ำเพิ่นจักใบไปลอตเตอรี่
บอกมาท่านใด
เพิ่นเพิ่งเพิ่งบอกมื้อนี้หรือบอกมื้อใด
บอกได้สามมือแล้วหมู่บ้านก็ไปว่านปุ๋ยเข่าก็เลยบอกได้พอลอตเตอรี่
อืมเพิ่นบอกพ่อมาสามมื้อนี้แล้ว
อืมสามหมื่น
ป้าดบอกหางเดียวข้างเนาะ
สิซื้ออยู่ลอตเตอรี่จักสองใบอยู่การถึกรางวัลที่หนึ่งก็จะไปอยู่โคราชพุ่น
จ้า อ้าวเศร้าขายกุ้งเลยบ่
เอามันก็จะเลื่อนแม่โคราชแม่ตลาดไงแท้อยากยังมีเบิด
ฟังเด้อพี่น้องเพิ่นว่ากันเพิ่นถือเลขงวดนี้เพิ่นสิไปอยู่โคราชเพิ่นสิบ่ขายอยู่แถวกาฬสินธุ์แล้วขายบ่ดีมันบ่
<laughs> ไปอยู่โคราชมันก็เมี่ยงไงเนาะ
อ้าวขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ก็จะเลิศเนาะเออตอนนี้ละ
เพิ่นว่าเลขเด็กน้อยบอกนะคะหางเดียวสี่ศูนย์ขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะ
ไปแล้ว
ว่าแล้วพันมะเร็งอันเดียว
เออ เบิดแล้วกุ้งน้อย
ไปหาหมอไหนก็ว่า มันเป็นมะเร็งนะลุง
กุ้งน้อยเบิดแล้วเนาะ
อันขายกุ้งน้อยหรือกุ้งใหญ่นี่
สองอย่างเลยทั้งกุ้งน้อยกุ้งใหญ่
เชื่อกุ้งน้อยมันเบิดก้อนกุ้ง
ขายจังใดมาในกุ้ง
กุ้งน้อยกับ
งู
เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกุ้งเด้อค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งกุ้ง
ถงละเศร้า กุ้งใหญ่กับโลละร้อยต้องบ่ซื้อกับบ่เสียใจเพราะว่าระดับ
แม่นบ่ล่ะ
เออพอข้าเออแม่น
บ่จมตัวกันเบิ่งแล้วบ่ซื้อเนี่ย
นั่น เห็นไป
ปาดพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าเบิ่งซื่อๆบ่ซื้อก็บ่เสียใจอันนี้ถุงเท่าไหร่เนี่ยถุงเท่าไหร่
นั่น ยกขึ้นเบิ้ง เอาทายทายทาย ร้อยเดียว
ปาดคือขายถูกแท้ถ้า เอฟซี
เออ
อยากได้นี่เฮ็ดจังไดติดต่อเบอร์โทรมีอยู่บ่
นี่ถงละซาวกุ้งน้อย
แม
อื่ ม
มีฮอดกุ้งน้อยเดี๋ยวอย่าฟ้าวปิดเด้อคันอยากขายห้ามปิด
อืม เอาขนาด
ถุงน้อยน้อยนี่คือกุ้งน้อย
พันมาเลี้ยงก่อนเบาเอารถบัตร
กุ้งน้อยถุงละซาวหมายถึงว่าถุงละยี่สิบ
นี่นี่นี่ สองร้อยนี่ละโจ๊ก
กุ้งใหญ่กุ้งใหญ่นี่ถุงละร้อยเอาพี่น้อง คือเป็นตาซื้อแท้
หนีไปยังซื้อมาหลอดมึงไปโลดบาทมึงดวงที่แสงปันใด
นะคะ ได้ฮอดเลขได้ฮอดกุ้งบัดเนี่ย
กินกุ้ง
ปาด
อ๋อได้กินกุ้งบ่กำไร
อยู่ในนี่มียักถุง
โต เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
สี่สี่เก้ามีเก้าถุงกุ้งน้อยมีสองถุงกุ้งใหญ่มี
หนีบ่รอดด้วย มันเป็นอะไรถูกอยู่ด้วยหนีบ่รอด
เก้า นะคะ
ยังเอาหนีอยู่กับโคตรละ
ไว้มันน้อยหมุนอยู่ดอก ร้อยตัวหรอ
เออมันจะหลีกไปใส่
สรุปคลิปนี้นะคะเลขเด็กน้อยบอกหางเดียวนะคะเพิ่นบอกว่าถือมาแล้วสี่งวดซ้อนงวดนี้
ตองกับเมี่ยงเบิดแล้ว
สี่ศูนย์หางเดียวนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ฟังเด้อพี่น้องถุงละร้อยให้เท่าใดก่อน
ให้ให้ให้ร้อยสองบาทกับว่าเอารวยแล้วเอาร้อยเดียว
พ่อค้าก็ตลกตลกพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นขายถุงละร้อยให้ร้อยสองบาทก็บ่เอารวยแล้วนะปันนึงเพิ่นว่าขายค่าเลขออกตัวนี้สิย้ายไปอยู่โคราช เดี๋ยวสิสรุปให้นะคะ
แน่นอน
เออแน่นอน
อ๋อนี่นี่บ่รอดมันบ่เลขตัวนี้
บ่
หางเดียวเนี่ย
เออหางเดียวนี่ละนักหนักด้วย
หมายความว่าเพิ่นสิซื้อไหม
อืมหนักหนักเลยอันหาเงินซื้อเลขกล้องนี่หมายถึงว่าขายกุ้งนี่บ่สิไปซื้อเลขตัวนี้
ว้ายเนี่ยมันในมันนี่แหละเนาะ
อืมถือตัวนี้ไปอยู่โคราชเลย
เออก็ลาดเลย
แม่หนูสิได้กินกุ้งติบัดนี้
กินกันกินกุ้งทะเลพุ่น
เว้ยเนาะ
ใส่จักถุงแล้วนั่น
จักมีใครบ่มีใครดิวะ
โอ้ยใครบ่ค่อยมีหรอกกุ้งซุมนี้
อืม เพิ่นก็ขายบ่แพงเด้อพี่น้องถุงละร้อยนะคะก็เลยอุดหนุนเพิ่นสองถุง
มันซื้อได้เขียวเลย บ่เห็น ไม่ก็จ้ะ
หลานบ่เห็นดิไม่ใช่หลานไปถ่ายคลิป อันนี้ อันนี้พ่อ
บ่ได้อยู่เฮียนเนาะอันซุ่มนี่
บัตรห้างวดรุ่นเด็กน้อยบอกหนูสิไปนำหาพ่อใส่ละบัดนี้
ไว้มานี่ละ
มันนี่ล่ะเตียง
มานี่ประจำ
คันมันงวดคันงวดนี่ถึกนี่ คันบ่เห็นหนูเอาเลขมาฝากไว้น้ำพ่อ น้ำแม่ทูนเนี่ยเด้อ
เออเอาผู้ถามว่าซื้อสิ
หึ
ว่าซื้อบ่
ซื้อ
ดี
หาบ่โทมกันนั่นแหม่
อืม มันมีสิเงินสองร้อย
โอ้ยเนาะเอาแบ่งห้าร้อยให้กระถามหาสองร้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> สิแลกเงิน
เอาหอยไปแง่
เพิ่นให้มาแล้วสามมือเนี่ยเลขตัวนี้มาอยู่น้ำพ่อสามมือแล้วฝันดีบ่
เอาหอยไปแง่เด้อขี่รถไปหันจังเอาลงให้เขา
ฝันดีอยู่ด้วยล่ะ
ฝันดีอยู่มันบ่
ข่อยขี้ขานย่างไป
แต่ว่าบ่ทันได้ลอตเตอรี่จักใบ
บ่าวนะท่านได้ซื้ออยู่
อืม
บ่อยว่าหอยไปแห้งเนาะ
โอ้เอามาจากบ่อกุ้งมาเลยมีทั้งกุ้งน้อยกุ้งใหญ่
บ่เสาน้ำเจ้าของนี่ล่ะแห่งขาดเดียว ซึ่งก็มีอันหน่อย
ยังถึงมาเลี้ยงกันมันควรไปหมู่เออได้
อย่าลืมเด้อซื้อเด้อตัวนี้แม่นบ่
เออ เริ่มเห็นว่าเศรษฐกิจเมืองไทยเอาแห่งบ่ดี ขนาดนั้น ทำไรกิจว่าปีก็ยังบอกว่าแม่ช่วงนี้แม่นหยังกับเจ้าจะเฝ้าเล่นจะเฝ้าเฮ็ดทำธุรกิจอีหยังกระซัง เดี๋ยวนี้บ่มีความมั่นคงเพราะว่าทั้งรัฐบาลบ่มีทั้งเศรษฐกิจอยู่เศร้าซบเศร้า
เศรษฐกิจบ่ดีเนาะพ่อเนาะ
เดี๋ยวนี้
เขาไปเขาเรื่องเงินตั้งแต่ลงข่อยหมอรุ่นข่อยขันไปเอาให้
โอเค
อ้าวให้พ่อค้าขายดีๆเด้อขายเห็นหมดเด้อกุ้ง
โอ้ยเบิดซุมือ
อ๋อเบิดซุมื้ออื
บัดแต่จะขายเกิดนี่ยังราคานี่เบิด
ม อ่าขอบคุณหลายๆที่เอาแนวทางมาแบ่งปันงวดนี้ก็ให้โชคดีเด้อ